สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ
อ่าแล้วก็ข่าวสารประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อกิจกรรมของท่านอาจารย์กับลูกศิษย์นะครับ ก็ก่อนที่จะไปต่อกันนะเรื่องของกระเป๋านะหลายคนก็ติดตามอยู่สองตอนไปละ เดี๋ยวมาฟังตอนที่สามต่อแต่ก่อนไปต่อเรามาทำบุญกันก่อน นะมันใกล้ถึงเวลาแล้วป่าก็อยากจะเตือนเตือนให้ทุกคน ได้รู้แล้วก็ได้จำไว้ก่อนนะครับว่า กำหนดการนะเราวันอาทิตย์ที่สามสิบกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่มีข้างขึ้นเลยนะขึ้นสิบสามค่ำเดือนแปด เพราะฉะนั้นพอไม่อีกอีกไม่กี่วันก็จะเป็น
ขึ้นสิบห้าค่ำ
ขึ้นสิบห้าค่ำแล้วก็
เป็นวันอาสาฬหบูชาเหรอคะ
เข้าพรรษา
อ๋อโอเค
อืม นะเราก็ใช้ฤกษ์งามยามดีเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าคนโบราณเขาเรียกว่าถวายเทียน พรรษา
อืม
เขาไม่ได้ถวายตอนเข้าพรรษานะเขาต้องถวายก่อนเข้าพรรษา
ใช่ถูกอืม
เออ นี่แหละหรือ
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะท่านก็เลยคือมีก็เลยมีการถวายเทียนเพื่อที่ให้จะให้พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยใช้ในช่วงที่
อืม อ่า ช่วงที่จำพรรษา
ใช่
เนี่ยแล้วก็ถวายพระอาบน้ำฝน
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นประเพณีนะเราเรียกรวมๆว่าผ้าป่า
อืม
ผ้าป่าสามัคคีเออนะเพราะว่ากฐินเนี่ยเราต้องมีหลังออกพรรษานะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก่อนพรรษา
อืม กฐินไม่ต้องมีรอเรือก็ได้
มากฐิน ถินใช่ไหมอืม
กฐิน
เออกฐิน
กอไก่ถอฐานสระอินอหนู
อ่า
ค่ะ ถ้ากระถินตัวนั้นเป็นกระถินริมรั้วแล้ว
นะ เออ อ่ะเพราะฉะนั้นก็นะมาร่วมทำบุญกันนะครับกำหนดการนะ ก็แปดโมงเช้าใครไปแต่เช้าก็ถวายภัตตาหารสงฆ์นะ
อืม
อ่าเราจะเริ่มถวายเทียนพรรษาพระอาบน้ำฝนนะครับพระป่าสามัคคี ร่วมสร้างฐานพระประธานภายในโบสถ์วัดสันติวนารามนะครับโดยมีท่าน ปรมาจารย์วรธนัทอัศกุลโกวิทนะอาจารย์มาเป็นประธานอาจารย์และคุณหมอนะรวมทั้งศิษยานุศิษย์ ร่วมกันเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับเออเราก็จะถวายปัจจัยนะครับถวายเทียนถวายพระไตรอาบน้ำฝนนะครับ
อืม
ประมาณสักสิบเอ็ดโมง นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญนะครับลูกศิษย์นะอาจารย์บอกแล้วว่าครั้งนี้ท่านอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์ทั้งหมดเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ก็ไปให้กันพร้อมเพรียงแล้วกันนะ ก็ไปที่วัดนะครับวัดอยู่ที่ ตำบล เขาวงกฏอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็สามารถเดินทางไปได้ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพนะไปแต่เช้าก็ก็ทันร่วมร่วมทำบุญด้วยกัน
จะเป็นช่วงวันหยุดยาวนะคะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมคือวันศุกร์เนี่ยเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
อืม
ก็เป็นวันหยุดอยู่แล้วนะ แล้วก็วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยก็เป็นวันสำคัญทางศาสนาก็หยุดอีกนะคะ
อืม
นั่นแหละ ก็เลยถ้าท่านใดจะเดินทางนะคะ หรือว่าคิดว่าจะไปพักค้างคืน
เออต้องจองนะ
ก็ต้องจัดการ
จองล่วงหน้า
จองที่พักเช็คที่พักก่อนนะคะ อย่า อย่าอย่าไปหาแถวนั้น เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ
นะ
มันเป็นช่วงวันหยุดยาว
เออ
สามสี่ห้าวันเนี่ย บางคนก็อาจจะใช้เวลาไปเที่ยวแถวแถวทะเลภาคตะวันออกอะไรแบบเนี้ยนะ
อ่ะ
อืมค่ะเตรียมตัวนิดนึงค่ะ
ชะล่าใจก็ จองกันไปแล้วกัน
อืม
ทีนี้สำหรับท่านที่ไปไม่ได้นะครับก็ป๋าก็ได้นำซองนะรวบรวมซองมาจากที่เราเคยแจกกันเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่งานครั้งก่อนนู้น
เออเราก็แจกไปรอบนึงแล้วแหละแต่ว่าบางคนก็ยังไม่ได้นะครับใครที่สนใจอยากได้ซองทำบุญนะ ก็
อันนี้ตั้งแต่งานไหว้ครู เอาเอ่อไม่ใช่สวดนพเคราะห์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ อ่าส่วนนพเคราะห์นะครับทีนี้ถ้าใครอยากได้ซองเพิ่มเติมนะครับก็ไปรับได้ในวันที่เรามีเรียนนะ
ค่ะ
วันเสาร์ที่ยี่สิบสองที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยจันหมานะครับป๋าจะเอาไปแจกให้หรือว่าแจกให้ทุกคนเลยแล้วกันที่ที่ไปร่วมเรียนด้วยนะครับถือว่าร่วมกันทำบุญนะโดยท่านอาจารย์เนี่ยตั้งต้นไว้ให้แล้วหนึ่งล้านบาทนะครับที่เหลือพวกเราก็ไป
อืม อื มอ่ะ นุโมทนา
สมทบกันแล้วกันอันนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องเร่งด่วนนะครับอ่ะจะได้เตรียมตัวกันนะ
ค่ะ สร้างฐานพระนะคะ เพื่อบำทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
เออ
ก็เชื่อกันว่าได้ความมั่นคงในชีวิตนะ ถวายเทียน
อืม
ถวายแสงไฟ ก็เชื่อว่าชีวิตไม่มืดมนนะคะ
อืม
มีแสงสว่างส่องนำทาง
เออ ใช่
ตกไปในห้วงไหน ยามไหน ตกไปในนรกขุมไหน หรือว่าในภาวะที่มันมืดมิดเนี่ย
อืม
ก็ยังจะมีให้ระลึกนึกถึงสิ่งที่เราเคยทำนะคะ
อ่ะนะส่วนผ้าเนี่ย
ก็จะเป็นแสงบุญนำทางบุญ
เออ ส่วนผ้าเนี่ยเขาเอาไว้ใช้โบกไว้ปัดนะอะไรที่ไม่ดีเออ
ค่ะ ปัดอุปสรรค ปัดเป่า ปัดเสนียดจันไรภัยร้ายทั้งหลายปัดให้มันหายไปออกไปอืม
เหมือนอะไรที่มากวนเนี่ยเหมือนอะไรที่มากวนเนี่ยเราก็ปัดทิ้งไปซะ
ค่ะ
อ่ะโอเค อ่ะเรามาต่อกันนะด้วยเรื่องของกระเป๋า
เคล็ดกระเป๋าแห่งความมั่งคั่งนะคะ สองเทปที่ผ่านไปเราพูดถึงรูปทรงกระเป๋าแล้วก็สีของกระเป๋านะคะ การจัดระเบียบกระเป๋า แต่ว่ากระเป๋านี้นะคะ สามารถนำมาทำเคล็ดได้ด้วยนะคะ
อืม
การทำเคล็ดกระเป๋าแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนี้เพื่ออะไรนะคะ เพื่อให้มีเงินใช้ในทุกครั้งที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ อืม แสดงว่าเงินไม่ขาดมือนะคะมีเงินอยู่ในกระเป๋าเสมอ
อืม
สามารถทำได้โดยการนำกระเป๋าใส่สตางค์ ขนาดใดก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกแล้วกัน แต่ต้องทำจากวัสดุเนื้อดี เช่นอะไร เช่นผ้าไหม หรือว่าหนังอย่างดีนะคะ หรือวัสดุใดๆก็ได้ที่มีคุณค่านำมาใช้ อืม ส่วน นำมาหนึ่งใบนะคะหลังจากนั้นนำซองแดงที่มีเหรียญจีนโบราณสามเหรียญผูกด้ายแดงใส่ไว้ในซองนะและก็นำไปใส่ไว้ในกระเป๋าใบนี้
อืม
และใส่เงินจำนวนหนึ่งเข้าไปด้วยนะคะ
อืม
ในวงเล็บนะไม่จำกัดจำนวนเช่นเดียวกันนะคะแล้วแต่สะดวกสบายใจ
อืม อ่าหรือเนี่ยใครไปเรียนที่อาคารเรียนจับรางวัลได้อั่งเปาท่านอาจารย์นะซองแดงมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ่า
ออกไปนอกห้องเคสซื้อเหรียญสามใส่ปั๊บเอาซองนี้ใส่กระเป๋าไว้เลย
ค่ะ ใช่
ต่อไปเงินจะได้ไม่ขาดกระเป๋า
หรือว่าอยากจะเพิ่มเติมสีของความมั่งคั่งในยุคเก้า
อืม
ก็เพิ่มแบงค์ม่วงเข้าไป
เออแบงค์ม่วงก็ได้หรือเอาริบบิ้นม่วงผูกหูกระเป๋าก็ได้
เออ ค่ะ ใช่
อืม
ค่ะแล้วจึงนำกระเป๋านี้ไปใส่ไว้ในตู้เซฟเก็บเงิน
อืม
หรือลิ้นชักเก็บเงินก็ได้นะคะ
อืม
กระเป๋านี้กระเป๋าที่จะใช้ทำเคล็ดเนี่ยควรเป็นกระเป๋าสีแดงสีเหลืองหรือสีดำจึงจะดีและเหมาะสมที่สุด
อืม อืม
อืมนี่ก็ง่ายๆเลย
อืม
สบาย
อ่านี่คือกระเป๋าเงินนะไม่ใช่กระเป๋าถือทั้งใบนะเออไม่งั้นเราใส่เซฟลำบาก
ๆค่ะ คือ คืออันนี้เนี่ยใช้กระเป๋านี้เป็นเคล็ดแห่งความมั่งคั่งนะคะไม่เกี่ยวกับกระเป๋าที่เราใช้ประจำวัน
อืม
กระเป๋าที่เราใช้ประจำวันเนี่ยท่านอาจารย์เคยแนะนำไว้นะว่าถ้าอยากจะเรียกพลังเข้ากระเป๋านะคะอย่างน้อยสุดในกระเป๋าต้องมีเหรียญจีนสามเหรียญผูกด้ายแดง เหมือนป๋าบอกอาจจะแขวนไว้ที่หูกระเป๋าก็ได้หรือว่าใส่ไว้ในซองก็ได้ถูกไหมคะแล้วก็
อืม
เมื่อก่อน ต้องแขวนลูกแก้วคริสตัลลูกเล็กด้วยนะ
อืม
อ่ะลูกแก้วคริสตัลลูกเล็กแขวนไว้ด้วยนะคะเป็นเหมือน
อืม
เป็นเหมือนพวงกุญแจติดกระเป๋านะแต่ว่าเป็นของพิเศษสำหรับเรียกพลังมงคลเรียกการเงินแล้วก็
อืม
ไล่
อืม
อัปมงคลสิ่งที่ดีออกไปเพิ่มพลังให้กระเป๋าเงินกระเป๋าที่เราถือทุกวันนี่แหละกระเป๋าที่เราใช้
อืม เออ
สำหรับผู้ชายก็ ถือว่าจัดเป็นใช้เป็นกระเป๋าเอกสารละกันเนอะ
เออหรือว่าก็กระเป๋าเงินพกนี่แหละ
ค่ะ
นะทุกวันก็พกเงินอยู่
แล้วตอนนี้นะ ก็ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่ท่านอาจารย์จะแจกอีกนะสำหรับยันแห่งความมั่งคั่งนะคะยันโชคลาภเพราะว่าผู้ที่ไปเรียนครั้งล่าสุดกับเราในคอร์สเร่งรัดรู้ทันดาวยุคเก้านะคะท่านอาจารย์แจกยันนี้ให้ด้วย
อืม อืมอืม เออ นี่แกะให้ดูเลย
ใช่ค่ะเป็นยันแห่งความมั่งคั่งนะ
อืม
ซึ่งซึ่งท่านอาจารย์บอกแล้วว่าเอาไว้หลังโทรศัพท์ก็ได้หรือถ้าใครมีแล้วนะคะ
ยันดักจับโชคลาภและความสำเร็จ
มาไง อ่า
อ่าสร้างและประจุพลังโดยปรมาจารย์วรท่านอสุโควิทพกติดตัวไว้ในเซฟ
ก็ ค่ะไว้ในกระเป๋า
นะไว้หัวเตียงช่วยให้มีโชคลาภและความสำเร็จนะครับอันนี้เป็น
อืม
ยันเป็นอักขระเรียกรูนนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ที่ท่านอาจารย์มีนะอาจารย์มีความรู้เยอะแยะนี่ป๋าก็ติดไว้ที่ที่โทรศัพท์
คือ ใครจะ จะได้ไม่ได้เนี่ย อันนี้ไม่รู้นะ
ไม่รู้ใช่
<laughs> แล้วแต่โอกาสว่า เอ้ย ครั้งไหนเผื่อมีเรียนถ้าอาจารย์จะแจกอะไรอย่างนี้ต้องแจกใช่ไหม
แต่ว่าได้ละ หมายว่าอาจารย์เขาคง อาจารย์คงไม่ลำเอียงเพราะว่ารุ่นหนึ่งได้แล้ว
ค่ะ รุ่นสองรุ่นสามได้แน่
รุ่นสองรุ่นสาม ก็ได้แน่
อืมทีนี้คนที่เรียนในวันเวลาปกติอาจจะถามว่าโอ้ยแล้วจะได้ไหมอันนี้ไม่ทราบนะคะไปลุ้นกันเอาเองนะอ่า
นะครับ เออนี่ก็ไปลุ้นเอานะครับ วันไหนถ้าคนน้อยอาจารย์มักจะแจกนะครับเออหรือว่า
ค่ะ จริงนะ วันไหนคนมาน้อยๆปล่อยของชอบปล่อยของ
หรือว่า เออเวลาไปก็ไปแล้วกันบางทีอาจารย์เห็นเยอะๆอาจารย์ก็อยากจะแจกขึ้นมาก็มีนะเพราะว่าใครแล้วก็มีจับรางวัลแจกเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ วันนี้มีเรื่องเล็กๆเสริมนิดนึงได้ไหมคะ
อืม ว่า
ในวิชาฮวงจุ้ย ถือว่าเตาเป็นตัวแทนของทรัพย์สินเงินทองนะ
อืม
ดังนั้นหากเตาเสียหรืออยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมจะใช้งาน
อืม
ก็จะเป็นนัยยะที่มีผลกระทบ ต่อให้เกิดความเสียหายขึ้นกับทรัพย์สินเงินทองและภาวะการเงินได้
อืม
อืม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ากรณีที่เป็นยิ่งเป็นเตาอั้งโล่นะ
เนี่ย ใช่ใช่แต่
เตาแตกเตาร้าวเนี่ยถือว่าโอ้โห
ลิ้นเตา รังผึ้งเขาเรียกรังผึ้งถ้าแตกร้าวก็ต้องซ่อม
ค่ะอืมอืม อ๋อแม้แต่รังผึ้งก็ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้
ไม่ใช่ว่าเฉพาะตัวเตาเท่านั้น แม้แต่รังผึ้งก็ไม่ได้
ใช่ใช่ นะต้องสมบูรณ์
หรือแม้แต่สภาพที่คำว่าที่ไม่พร้อมจะใช้งานเลยนะ
อืม
หรือแม้แต่สภาพที่
ไม่สะอาด อย่างรังผึ้งจริงๆอ่ะเตาถ่านมันชอบมีขี้เถ้านะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเตาที่ดีเนี่ยต้องเอาขี้เถ้าออกด้วย
อ๋อทุกครั้งเหรอ
ไม่ไม่ไม่อาจจะเหลือบ้างเล็กน้อยเอาไว้กบไฟอะไรเงี้ยยังพอได้แต่โดยปกติแต่โดย
ค่ะค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะสุมอะไรกันอยู่ในนั้นตลอดเวลาไม่ได้
เออ แต่โดยปกติถ้าคนสะอาดจริงๆนะเขาจะใส่เขาจะใส่ปี๊บไว้
เขาจะกวาดออก เอาหมายถึงกวาดออกแล้วก็
คือขี้เถ้าเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องเอาไว้เบาไฟเพราะว่ามันมันมันเร่งแรงอะไรไม่ได้ใช่ไหมขี้เถ้าก็จะเป็นตัวแบบเอาไว้โรยทำให้ไฟมันอ่อนลงเวลาจะปิ้งเวลาจะย่าง
ค่ะ ค่ะ อืม
เนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นต้องใช้ขี้เถ้าแต่เขา คือถ้าคนง่ายๆก็เขาก็จกมาจากใต้เตาเลยแล้วก็เอามาโรยๆนึกออกไหม
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าคนที่เขามีระเบียบเนี่ยเออผู้มีอันจะกินเนี่ยเขาก็จะตักเวลา
ค่ะ เขาก็จะ ตัก ออกมาทั้งหมดหลังจากทำกับข้าวอะไรเสร็จแล้วก็จะตักออกมาทั้งหมดค่ะ
เออ เออเตาเย็นแล้วเนี่ยเขาก็ตักใส่ปี๊บไว้แล้วก็เอามาใช้
อืม พอจะใช้ก็ตักจากในปี๊บมาใช้อืม
เออขี้เถ้านี่มีประโยชน์เยอะเลยสมัยก่อนคนโบราณก็ใช้ทำเต้าหู้
ค่ะ
เอาน้ำไปเอาไปแช่น้
อ๋อ ก็พูดถึงว่าเหมือนมีน้ำด่าง
ำอ่า
อืมเหมือนมีน้ำด่าง
นั่นแหละนั่นแหละแล้วเขาก็จะเก็บไว้มันเป็นสมบัติอย่างนี้อ่ะอันนี้คุณก้อยเสริมแล้วป๋ามีเสริมอีกนิดนึงเนื่องจากช่วงนี้เราเดินทางบ่อยแล้วก็เห็นกันเป็นปกติก็คือ
นะ
ในเมื่อเราพูดถึงเรื่องกระเป๋าแล้วนะครับ ในทางฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์เนี่ยกระเป๋าต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเงินกระเป๋าเอกสารนะครับเราไม่วางไว้กับพื้น
อ่าเพราะเราถือว่าบนพื้นเป็นหิน
เราไม่วาง อ่าเราไม่วางเรี่ยราดไปทั่วนะครับเราจะต้องเก็บให้มันอยู่ในที่มิดชิดแล้วก็อยู่ในที่ที่มันสมควรนะครับเพราะว่าที่เราไปเห็นเนี่ยหลายๆบ้านก็มักจะวางไว้กับพื้น หรือว่าตรงราวบันได
หรือ อ่าหรือแม้แต่
ตรง
หรือแม้แต่เวลาไปทานอาหารแล้ว วางไว้ใต้โต๊ะ วางไว้บนพื้นน่ะนะเพื่อความสะดวกอะไรเงี้ย
เออ นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ คืออย่างอย่างฮ่องกงนี้ใช่ไหมอย่างฮ่องกงหรือญี่ปุ่นเขาจะมีตะกร้าให้ใส่
ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ อืม ค่ะ
ก็ต้องใส่ตะกร้าถ้าไม่ใส่เขาก็มาตามอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะเอาใส่สักทีหนึ่ง บางครั้งถ้าเราไม่สบายใจแล้วก็แขวนไว้หรือว่าสะพายไว้นะ
ค่ะ อ่า
แต่ว่าอีกที่หนึ่งก็ที่มีปัญหาอยู่เหมือนกันคือบนเครื่องบินนะครับ
อ๋อที่เขาจะ
เพราะบนเครื่องบินเนี่ยเวลาเครื่องจะ take off จะ landing เนี่ยเขามักจะให้เอากระเป๋าไว้ที่พื้นใต้เบาะที่นั่ง
อ่า ไว้ใต้ที่นั่ง อืม
ทีนี้ส่วนใหญ่ของเราเป็นพระเนี่ยเราก็จะมักว่าถ้าเรารู้เราก็เอาไปเก็บข้างบนแล้วกันใช่
ไว้ข้างบนดีกว่าอืม
เราก็ไม่ควรจะเอาซุกเข้าไปเรื่อยเปื่อย
ก็เหมือนกันนะแม้แต่กระเป๋าที่แม้แต่กระเป๋าที่เราไม่ได้ใส่
อืม
ใส่พระแต่เราถือว่าเงินทองหรือว่าเทพเจ้าโชคลาภเนี่ยก็ไม่ควรจะถูกก้าวล่วงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นพลังใดๆก็ตามที่ที่ต่ำกว่าตาตุ่มเนี่ยก็คือว่าถือว่าเป็นพลังหยินถ้าเกิดว่าเราวางโดยที่พื้นมากเกินไป
อืม ถูกถูกถูก ใช่ อืมอืมอืม อ่า อ่า
หรือเราวางไว้ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็พลังหยินก็จะครอบงำกระเป๋าเรา
อ่า เออ ใช่
แล้วเงินทองก็จะไม่เข้าประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าเป็นเป็นพวกกระเป๋าถือกระเป๋าใส่ของอะไรธรรมดานี่เออไม่เป็นไรนะอันนั้นก็ตามสภาพ
กระเป๋าลาภอ่าไม่เป็นไร อันนี้อันนี้ป๋าพูดเน้นคือกระเป๋าเงินใช่ไหมคะ
กระเป๋าเงินกระเป๋าที่ติดตัวนั่นแหละอย่างอย่างส่วนอย่างของป๋าส่วนใหญ่มันมีเคสเนี่ยป๋าก็จะไม่ไว้แอร์เขาจะมายืนยันว่าพี่ช่วยไว้ข้างล่างหน่อยบอกมี
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ไว้บนตักก็ไม่ได้นะเออ
เออตักก็ไม่ได้บอกมีพระน้องจะไว้ไหนดี
ต้องเก็บข้างบน
เออเขาก็จะเก็บข้างบน
นะเขาเก็บข้างบน ข้างบนศีรษะให้นะ
อ่ะเรื่องกระเป๋าหมดยัง
โอ้ก็พอแล้วเล็กน้อยก็พอแล้วค่ะ
อ่ะพอแล้วนะสามตอนสำหรับเรื่องกระเป๋านะครับ
แต่ให้เรารู้ว่ายังไงแล้วโดยพื้นฐานเนี่ยนะคะทุกอย่างนะแม้แต่ในกระเป๋า
ก็ต้องสะอาด
ก็ต้องเป็นระเบียบด้วยนะคะนอกจากสะอาดแล้วก็ต้องเป็นระเบียบด้วยอันนี้สำคัญมาก
เออแล้วเขาเรียกว่าที่อาจารย์บอกไงมันอยู่ที่ใส่ใจนะ
อืม
คือเขาจะต้องดูว่าทำความสะอาดกระเป๋า
อื
กระเป๋าไม่เลอะเทอะ
ม
กระเป๋าสะอาดมันไม่จำเป็นต้องแพงแต่ว่าต้องต้องใส่ใจในรายละเอียดของความสะอาด
อืมอืม ดูดีพูดง่าย
ใช่ไม่ใช่ว่าตามซอกเนี่ยมีเศษขนมมีเศษขี้ฝุ่นอะไรเงี้ยก็ไม่ดี
ๆโอเค
เออเพราะฉะนั้นใส่ใจดูแลทำความสะอาดนี่เป็นเรื่องจำเป็น
นี่นี่ต้องเหลือบมองกระเป๋าตัวเองเอ๊ะมีรอยปากกาหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้
เออ นั่นแหละ
<laughs> ค่ะ
อ่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ